คือการแสดงอาการทางการเมืองเนี่ยบางครั้งแสดงความมั่นใจเนี่ยแต่บทจะวิ่งเนี่ยก็วิ่งหนีไม่คิดชีวิตนะเพราะฉะนั้นถ้ามองคุณทักษิณเนี่ยแสดงตนว่าสู้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสู้นะ หนีก็ได้เขาฉลาดในการปั่นในการสร้างประเด็นเพิ่มขึ้นมาเพื่อจะไปกลบสิ่งที่รัฐบาลลูกสาวของตัวเองเนี่ยทำไม่สำเร็จโดยเฉพาะนโยบายที่หาเสียงทุกข้อนะจะทำเมื่อไรอย่างไรไม่มีใครรู้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังบอกคิดมาก่อนแล้วแต่อีกนาน
ผมยอมรับนะว่าทักษิณเนี่ย เป็นมหาบุรุษของเอเชียเลย เป็นที่ปรึกษาอาวาเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดโอ้โหมีความสามารถตั้งนายกได้ 4-5 คน แต่ที่ผมไม่เข้าใจ คือว่าวันนี้เนี่ย ทักษิณพูดอะไรออกไปพรรคเพื่อไทยทำโดยไม่คำนึงถึงเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมถามว่า เขายิ่งใหญ่ ในเรื่องนำจิตวิญญาณ ของลูกน้องเขาขนาดนี้เลยเหรอครับทั้งที่ลูกน้องที่รับใช้อะคุกยาว
ผมว่าโดยข้อเท็จจริงตัวคุณทักษิณเองต้องรู้ว่า ตัวเองเนี่ยตันหรือว่ากลวง คือการแสดงอาการทางการเมืองเนี่ย บางครั้งแสดงความมั่นใจเนี่ย แต่บทจะวิ่งเนี่ยก็วิ่งหนีไม่คิดชีวิตนะ เพราะฉะนั้นถ้ามองคุณทักษิณเนี่ย แสดงตนว่าสู้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสู้นะ หนีก็ได้ หรือว่าจะสู้ก็ได้แต่ว่าเน้นไปทางหนีเป็นหลักถ้ามองเนี่ยนะครับด้วยความเข้าใจเนี่ยจะเห็นว่า นะครับคุณทักษิณก็มองไปไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าเขาฉลาดในการปั่นในการสร้างประเด็นเพิ่มขึ้นมา เพื่อจะไปกลบ นะครับสิ่งที่รัฐบาลลูกสาวของตัวเองเนี่ยทำไม่สำเร็จ โดยเฉพาะนโยบายที่หาเสียงทุกข้อนะ ป้ายที่ติดริมถนนนะ ลดค่าน้ำไฟ แก๊สทันทีนะครับ 20,000 บาททุกครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์1ครอบครัว นะครับ20 บาทตลอดสายทำทันทียกราคาเกษตรผลผลิตทางการเกษตรค่าแรงเนี่ยนะครับปี 70 600 แต่ต้องเรียงกันไปตอนนี้ก็ยังเรียงไม่ได้นะครับปริญญาตรี 2,500 ดิจิตอลวอลเล็ต16 ปีขึ้นไปนะครับพร้อมกันวันเดียวรัศมี4 กิโล ทุกอย่าง ไม่ได้แม้แต่เพียงข้อเดียว ทีนี้เนี่ยพอทำไม่ได้จะเห็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เวลาแถลงผลงานไม่มีผลงานแถลงนโยบายเพิ่มเติม ทีนี้คุณทักษิณก็มีหน้าที่ไปปั่นความฝันใหม่ เช่นจะไปซื้อหนี้จากธนาคาร
เออเออ
นะครับพูดลอยๆจะทำเมื่อไหร่อย่างไรไม่มีใครรู้รัฐมนตรีกระทรวงการคลังบอกคิดมาก่อนแล้ว แต่อีกนาน นะครับแต่เอาเรื่องนี้คนก็สังคมก็มาถก และก็กลบเรื่องที่รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้ทำ ค่าไฟ 2.50 บาทนี่พูดแล้วพูดแล้วพูดอีกพูดอีกพูดแล้ว ก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ทฤษฎีการเมืองแบบนี้เนี่ย มันดูไม่ยาก นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามผมว่าการอภิปรายรอบนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าจะมีของดีๆ และก็หลังการอภิปรายนี้อาจจะเจอปรากฏการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้ คุณทักษิณยังจะต้องเข้าไปไหว้พระครูบาบุญชุ่ม
เออใช่
คือถ้าเพราะฉะนั้นมันดูอาการเนี่ยไม่มีอะไรที่มั่นใจ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ภายใต้การบริหารของคุณอุ๊งอิ๊งมีโอกาสหลายครั้ง นะครับที่จะสร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นกับประชาชนได้ แต่เขาไม่ได้เลือกแนวทางนั้น นะครับเหมือนเรื่องปลาหมอคางดำ
เออ
นะครับที่วิโรจน์
ลัคนาสอน
ครับเขาได้ออกมาพูดไม่รู้สี่ไม่รู้แปดนะมันก็จริงที่สุด